ก็แกะออกเรียบร้อยนะครับ ได้มา 3 รายการนะครับเนี่ยฮะ สองเจ้านะครับ ส่งมาได้มา 3 รายการ อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ คู่ชีวิตนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ นะฮะพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพสวยพร้อมทองนะครับ อันนี้แท้ดูง่ายครับ โอเคเลยนะครับ ก็ ฟอร์มนี้ก็หลักหมื่นหมื่นกลางๆนะครับ พร้อมทองนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นเหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้สวยนะครับจมูกโด่งเลยนะครับ เหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ตัวตัดชัดเจนนะครับนี่บล็อกมีดาวนะครับนี่หลังพัดยศนะครับ ปี18แท้ทันนะครับ นิยมเลย อันนี้ได้เป็นบล็อกมีดาว นะครับ มีดาวเขาเรียกบล็อกอุ้มดาวนะครับนี่ฮะหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็อีกเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกอมหมากนะ ปี 17 นะครับก็ฟอร์มนี้ก็ขายกัน 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่าบาท นะฮะเอาโอเคนะครับ ก็เป็นพระแท้ตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นพระแท้ทั้ง 3 รายการ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไล่โอนตังค์ให้ทันทีนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ บอยพระแท้นะครับ มีพระอะไรที่อยากจะแบ่งปันก็ส่งมาให้ได้เลยนะครับนะฮะขอบพระคุณมากครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ